วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับนี่ผมอยู่ที่แห่งนี้ทุกคนอาจจะเคยเห็นอยู่แล้ว
นี่ใช่เหรอ
นี่พี่แบงค์บอกว่าลองไปขึ้นกับช่างวิทย์ดูดิว่าแบบอะไรนะแกขึ้นเองกับช่างวิทย์ที่ไหนจะแจ๋วกัน
แบงค์สจรเมื่อวานเตรียมตัวไว้เลย
โอ้โห
โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับวันนี้เราอยู่กับปะเยอะเกินไปนะป่ะนะ
เออ
วันนี้คืออ่ะตามความเรียกร้องเราจะกลับมาเรื่องลิงแต่วันนี้เรามาอยู่แปลกที่ไว้ป่ะ
ทำไมอ่ะอยู่ไหนนะ
เฮ้ยคุณแม่แบบหน้าร้านโอ้โหรถเฮ้ยรถใครวะ
รถกูไง
แบบ
ทำไม เอามาให้เขายืม
ใช่เหรอเอายืมทำอะไรอ่ะ
เออยืมลองของเขาหน่อย
ลองโอ้โหลองของใหม่เหรอเฮ้ยวันนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับนี่ผมอยู่ที่แห่งนี้ทุกคนอาจจะเคยเห็นอยู่แล้ว
เออ นี่ใช่เหรอ
นี่ วิทย์รามอินทราช่างผู้เชี่ยวชาญด้านลิงมังกี้เอ้
อ๋อ
ยบอกแล้วว่าไอ้58แคมเราแรงๆก็ได้จากที่นี่นะ
เยส
เราก็เลยว่าไม่ได้ว่ะ4วาล์วเราก็ต้องมาขึ้นเครื่องที่นี่นะ
ใช่ฮะ
พี่แบงค์บอกว่าลองไปขึ้นกับช่างวิทย์ดูดิว่าแบบอะไรนะแกขึ้นเองกับช่างวิทย์ที่ไหนจะแจ๋วกันเจโดเขาบอกว่า
เออ ได้
เขาเลยส่งพวกเราสองคนมาขึ้นที่นี่
มาลองของหน่อย
ได้เดี๋ยวจัดให้พี่ชายมาวันนี้เราเข้ามาที่ร้านอันนี้เป็นเครื่องของเราสองคน
ใช่
ไม่รู้อะไรข้างในของใครปนโมโซ่หมดละ
อ่า
ใช่ไหมก็ผัดกันใช้ไปนะทุกคนนี่อันนี้เป็นช่างมือเอกของช่างวิทย์เองนี่มือเอกนี่อ่ะมาหาช่างวิทย์หน่อยนี่ครับ
ใช่ เยส
สวัสดีครับ
ช่างวิทย์รามอินทราผมก็
เยสหลอกอะไรกล้องไอ้ในรูปอีกว่าไอ้เหี้ย
โอ้ยจะชมขนาดนั้นเขินเห็น
เขินเขิน
โอ้โห
ไหมเขินกล้องแล้วก็ใครอยากดูเทคนิคกันทุกอย่างนะทำรถทุกอย่างก็ช่างวิทย์จะทำช่อง
อ่า
YouTube ด้วยนี่ติดตามได้ที่ช่อง
ยูทูบชื่ออะไร
YouTube วิทย์รามอินทรา
ครับผม
บอกมีเพจอีกมีเพจขายของด้วย
มีเพจด้วยอ่ะใครอยากสั่งอะไรสั่งได้ที่
เพจ สปายเลสซิ่งบายช่างวิทย์
เจ็ดโดทำไมต้อง
เออผมไม่เข้าใจชื่อร้านช่าง
ร้านนี้ทำไมต้องเป็นสปายอ่ะ
สปายนี่ก่อกำเนิดมาจาก
ไวคูเลอร์เหรอ ก่อความเนินมาจาก
ชื่อแฟนครับ
เฮ้ย
แฟนนะคือเริ่มทำกันมาด้วยกัน
อ๋อ อ่า
ก็เลยหาเป็นชื่อสปายแฟนชื่อปาย
อ๋อ อืม
ก็เอาเป็นสปายเลสซิ่ง
เย็นโด
ไอเราก็หลงตั้งนานหาชื่อร้านวิทย์รามินทราวิทย์รามินทราไหนวะช่างเออ
แบบ ไม่เจอ search ใน Google ไม่เจอ
พวกบอก สปาย
สปาย
สปายอะไรสักอย่างแล้วก็บายเออ
เลสซิ่งสปายเลสซิ่งเจอเลย
สปายเลสซิ่งแล้วก็ by ช่างวิทย์เนี่ยนิด
เออ
by
นึง
อ่า
ช่างวิทย์เจอเลยทุกคนโอเคก็วันนี้เรามาให้ช่างวิทย์ขึ้นเครื่องให้2ตัว
เจอเลยใช่ไหม
ครับผม
สจเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาอยากรู้ว่าช่างวิทย์ขึ้นให้กับเขาขึ้นเองจะเป็นยังไง
ไอ้เหี้ยแต่ของที่เดียวกันนะ
เฮ้ย แต่เรื่องอะไรเราเซตที่เดียวกัน
เออ
แต่เรื่องอันนั้น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใส่ไข่สองตัวไม่พอ
เราใส่ไข่พิเศษ
เราใส่ไข่ ไม่ธรรมดาไม่
ขายพิเศษด้วย
เพราะตอนนี้พี่แบงค์เขาก็พิเศษไปแล้ว
ธรรมดา
อ๋อพิเศษไปแล้วเหรอ
พิเศษเขาหมกเขาไปแล้ว
เขาบอกไปแล้วอ่ะทุกคนแบบ
อ๋อได้เลย
เขาหมกไปแล้ว
ว่า แหละแต่อันนี้เดี๋ยวเราจะไป ขิงกับพี่แบงค์ก่อนใช่ไหมเราไปเฉื่อยพี่แบงค์ก่อนแต่ศึกใหญ่ของเราคือ8เลี้ยวครับทุกคน
อ่า เฮ้
เฮ้ย
ย
คือแบบว่าอันนี้
แปดริ้วช่างว่าพวกผมไหวไหม
ไหว
ช่างเออ
ไหว
ต้องกันเออ
เราต้องไหวดิเราต้องไหวคือวันนั้น58เราไปบวกกับ60บวกเลยนะ
ไหวไหวไหว
โอ้ไหวอยู่แล้ว
แต่เราโดด
ยังไหวอะ
คิดดูแคมช่างวิทย์ตัวเดียวโดดนอนไป5โลครับทุกคน
เออจริงช่างโดดนอนกันอ่ะเพราะว่า
เอามาแบบไม่ต้องเงยเลยใช่ไหม
ไม่เงย
ไม่เงยหน้าเลยคือแบบว่าไม่สนใจนอนอย่างเดียวพังเป็นพังวันนั้นอ่ะ
โดดไปแม่งงั้นอ่ะ เออ เออ
แต่ไม่พังนะทุกคนก็แบบว่า
มันไม่พังคือเอาง่ายๆเลยขับช้าโอกาสพังเยอะพอโดดนอนเท่านั้นแหละแม่งไม่มีพังเออแรงที่ผายไม่มีพัง
แล้ว โหรถแรง ไม่มีแกรกไม่มีเกิร์กอะไรเลยทุกคน
เออ
ดีไม่หลับนะเนี่ย
โอ้ไม่หลับด้วย
เออ ไม่หลับขับกลับบ้าน
ของผมสเตอร์หลุดเลยอะวิ่งจนแบบสเตอร์วูบไม่ไหวแล้วปุ๊บหลุดแม่งเลยเนี่ยรถสเตอร์หลุดเลย
ไปแล้วไปแล้ว
เออ
แบบรถเครื่องไม่เป็นไรเลยทุกคน โอเคตอนนี้ถ้าเกิดเรื่องลิงนะใครที่สนใจก็พวกเอา step เริ่มต้นเลยทั้ง56เนาะ
เออ
57 58 59อันนี้ข้อมูลแน่นเลยต้อง
5 6 5 7ใช่ครับ
แน่นเลย
บอกว่าแน่นเลยแล้วตอนนี้ลูกโตก็เริ่มมาแล้ว
มาแล้ว
แล้วตั้งแต่อะไร66 จะ 68 70
ตอนนี้ก็ ตอนนี้มาจะโดดสี่วาล์วอย่างเดียวแล้วครับลิงตอนนี้สอง
อ๋อสี่วาล์ว
เรื่อง
วาล์วมันยาก
เดียวแล้ว
สี่วาล์วสั่งได้หมดนี่มีคนโยนออเดอร์มาให้ช่างวิทย์ก็มีนะ
ใช่
เอามาทั้งคันงบประมาณ 7-8 หมื่นอะไรเงี้ยเราก็จัดให้หน่อยอันนี้ก็ได้
โอ้ ให้ลองสอบถามมาดูก่อนว่าคันหนึ่งมันจะเอาเท่าไหร่
นี่ตัวนี้ เลย
นี่ตัวนี้พุ่มมาอยู่
คุมผ้าไว้อยู่
ไอ้จ้าจ้าจ้า
นั่นแหละ
ไอ้
เฮ้ย ดูแค่นี้พอ
อันนี้คือแบบว่าลูกค้าแบบว่าจัดให้เลยช่างจัดให้เลย
ได้
เท่าไหร่ก็จ่าย
เอาไป งบก็ตั้งมาเลยแบบอยากได้งบประหยัดก็ได้นะ
เออ
ก็จะมีฝาแบบหลายเกรดถ้างบเยอะโยนมาเลย100,000เงี้ยโอ้โหช่างวิทย์บอกเดี๋ยวจัดให้
อ่า จัดให้ด้วย
เงี้ย 100,000แบบส่ง 200G อะไรเงี้ยเฮ้ยเกินไปแต่นี่เรามาดูสโลแกนร้านช่างก่อน
โอ้โห
<laughs> ใครจะเข้ามาร้านช่างต้องดูสโลแกนนี้ก่อนนะทุกคน
อะไรอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราแวะมาปั่นเว็บสุ่มคือวันนี้มีน้องๆถามพี่มาเยอะมากนะครับผมว่าเกมอื่นไม่เล่นหรอมันไม่แตกหรอพี่ก็อ่ะวันนี้พี่จะมาเสี่ยงดูคือปกติพี่ก็จะเล่นแค่เพจ Free Fire กับไอ้สุ่มบิดเนี่ยเพราะว่าพี่ว่ารู้สึกว่ามันแตกง่ายแต่วันนี้อ่ะเรามาลองเล่นเกมแรกก็คือเกมสุ่มบัตร Garena นะทุกคนเรามาลองเล่นดูอันนี้พี่ลองเล่นของเว็บ125โซนซึ่งเป็นเว็บประจำที่พี่เล่นกันอยู่แล้วนะครับผมไปกันเลยด้วยตาแรกคือแบบเว็บ แต่เงี้ย มันยากตรงไหน เนี่ยวันนี้ได้บัตร20 บาทอีกเครื่องรอบไปถ้ายังได้บัตรอีกทีพี่ว่ามันก็แตกนะเว้ยไหนๆขอดูรางวัลไปด้วยดูรางวัลไปด้วยอันนี้แบบไม่ดูนู่นนะไม่ดูข้างบนเลย เอ้า ก็แตกง่ายนี่น้องๆงงอะไรเนี่ยเอ้านี่ บัตร Garena แจก ครับพี่แจกเลยอ่ะ2ใบใครเร็วใครได้นะทุกคนเฮ้ยเกมแรกแตกเกม2แตกเกม3ก็แตกไม่เยอะแต่ก็แตกนะครับนี่ก็กำไรพี่เอากำไรมาแจกน้องๆนะใครอยากให้แจกก็กดไลค์กด subscribe พี่เยอะๆด้วย125โซนลองเล่นกันดู มีลิงก์ด้านล่างด้วยเดี๋ยวพี่จัดลิงก์ไว้ให้ใครเข้าไม่ถูกอ่ะไปเล่นกันดูไป
มาแล้ว
เออ
รู้มากกว่าช่าง
เออ
กลับไปทำเอง
เฮียแม่งโคตรจัดเลย
<laughs> คืออันนี้ส่วนใหญ่เป็นแบบมาถามอะไรแบบ โอ้
โอ้ยช่าง
ไปแล้วไปแล้ว
ต้องเอาไว้เนี่ย
เฮ้ยต้องบอกว่าเส้นนี้คือเส้นออกตัวของรามอินทรา
ผ่านนี้ได้ผ่านเป็นเบิ้ล
จะ ผ่านเป็นเบิ้ลนะทุกคนเอ้ยก็เป็นสโลแกนของร้านขำๆขำๆก็คือมาถามได้มาถามอะไรมาถามอะไรได้แต่ก็อย่าแบบว่าเฮ้ยทำไมร้านโน้ตถูกกว่า
ทำเป็นเพื่อนด้วย เออ
ใช่
ทำไมอะไรอย่างเงี้ย
นิดนึงนิดนึงเอานิดนึงขอนิดนึงอะไรเงี้ย
คืออย่างเงี้ยมันบอกว่าถ้าร้านโน้ตถูกกว่าคือเราก็ต้องคิดได้เนาะโอเคถ้าเราก็ไปถามรุ่นก็ได้
ใช่
ใช่
อ๋อ
หรือสามารถมาถามราคาได้หมดมาคุยได้
ได้ครับไม่ว่าอะไรถามได้อยู่แล้ว
ไปทำก็ได้ผมไม่ว่าแต่เครื่อง
เออ เรื่อง
ไม่ใช่เราเลย เย็นโอเคเข้าเรื่องของเราดีกว่าวันนี้ลิง4วาล์วของเราก็เดี๋ยวเราประกอบกันดู
กระจายกระจายหมดเลยเนี่ย
เนี่ยกระจัดกระจายเรายังไม่รู้ว่าคืนนี้จะติดเครื่องฟังได้เปล่า
อ่า
เดี๋ยวมาดูท้ายคลิปว่าวันนี้คืนนี้เราจะได้ถึงไหนกัน
ได้
แต่บอกเลยว่าของจริงแน่นอน
เออ
บอกแล้วว่ามาขึ้นกับอาจารย์โดยตรงแล้วรอบนี้
พี่แบงค์โดนแน่นอนรอบเนี้ย
แบงค์สอจอนเมื่อวันเตรียมตัวไว้เลย
ติด
เอ้
สอจอน้ำมันเอ๊ะได้ข่าวว่าวันนี้มีลูกมือราคา200,000มานะเดี๋ยวไปดูช่องพี่วิทย์ได้เลย
ย คืออะไรคืออะไรวะ
ผมยังเครียดอยู่เลยเนี่ยหาค่าแรงไม่ได้
ไอ้ยังไม่เคยดูเลย เนี่ยแบบช่างวิทย์บอกกลับไปก่อนเดี๋ยวคิดก่อนว่าจะจ้างหรือเปล่า
เออ
จ้างผมจะจ้างดีอ่ะ
ไปดูได้ที่ช่องช่างวิทย์เลย
เออ
โอ้แม่งค่าแรงโคตรแพงกับป่า
เออ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าท้ายคลิปว่าเราจะได้สักเท่าไหร่กันคืนนี้จัดไปลุยกันตะลุมบอล
ได้เลย
2,000 years later.
ผ่านไป
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
ไม่ตามเยิ้มๆเนี่ย
มันดึกแล้ว
เอาดึกแล้วอ่ะช่างก็เยิ้มป่ะนี่
มันดึกแล้ว
ดึกแล้วเหรอ
อะไรเนี่ยไม่สำเร็จไอ้แต่ขาดอย่างเดียว
เฮ้ย ขาดอะไรวะ
โซ่แล้วลิ้นไม่พอ
เออ
คือจริงๆจะเรียกไม่พอไม่ได้หรอกมันตึงจัดมันจะต้องใช้โซ่ที่อายุนานกว่านี้ใช่ไหมช่าง
เออ
ใช่ใช่
วิทย์ คือมันต้องยืดกว่า
เออ
ไอ้โซ่ต้องยืดกว่านี้
นี้ คือถ้าเกิดมันต่อยาวกว่านี้ได้แต่มันจะเป็นท้องช้างแล้วก็มันจะเป็นยังไงอะช่างวิทย์
ไม่แหลกไม่แหลก
เดี๋ยวคันน้ำเงินก็ต้องได้เปลี่ยนโซ่ใช่ไหม
แต่มันไม่แรงอ่ะก็ ต้องบอกพี่สอดจอด้วยนะวันนั้นที่เป็นท้องช้างที่บ้านอ่ะสงสัยจะไม่ได้นะใช่ไหมต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะก็โอเคครับทุกคนคืนนี้ก็เรียบร้อยนี่
จะเปลี่ยน เออ เออ
เห็นแล้วเห็นเป็นตัวแล้ว
เสร็จแล้ว
เห็นเป็นตัวแล้วก็คือเครื่องในครบหมดแล้ว
เออ
เครื่องในครบหมดแล้ว
ดูเลยตัวเลย
ได้
ไม่มีอะไรน่าห่วงพรุ่งนี้ก็ไปหาซื้อโซ่ที่แบบว่ายันๆกว่านี้หน่อย
อ่า ได้
เพื่อความแรงนะทุกคนคือโซ่ยาวเกินไปมันก็ไม่แรงเท่าไหร่ไงช่างวิทย์บอกไว้
อ่า ได้
มันยาวแล้ว
ไม่แรงไม่ปล่อย
มันยาวแล้วมันเพี้ยนนะครับเวลามาก็แคมมันสูงมันเพี้ยน
นะ เดี๋ยวมันเพี้ยนไม่ได้มันมีสูตรของมัน
อืม เออ
เข้าใจป่ะ
ต้องเป๊ะต้องเป๊ะ
มันต้องเป๊ะของมันต้องเป๊ะ
เออ
ขนาดเติมยังเป๊ะเอ้ย
เฮ้ย
เนี่ยไม่ใช่เกินไปงั้นค่ำคืนนี้ก็ขอปิดไปเท่านี้ใครอยากดูสตาร์ทเครื่องก็เดี๋ยวต่อช่องป่าเฟรมแล้วกัน
<laughs> ได้เลย
แบบไปดูหน่อยแต่วันนี้แน่นอนว่า2คันนี้เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
เรากลับบ้านไปขึ้นโครงบิดเลย
บิดเลย
บิดเลย
มึงไม่ลานินก่อนเหรอ
ไม่ต้องหลอกต้องนะต้องนะเพราะว่าโลกมีน้อย
เออ เออ
เยี่ยโลกมีน้อยมากก็วันนี้เรียบร้อยท่อเอามาเดี๋ยวพรุ่งนี้ฟังเสียงแล้วกัน
ได้เลย
อันนี้ให้ดูของนิดนึงท่อพี่แดงสายสีทุกคนก็ไม่แน่ใจว่าจะวิ่งได้หรือเปล่าอันนี้ข้างในเป็นท่อแบบตะแกรงอ่ะ
ก็ไม่รู้กันแล้วเขาจัดมาให้แล้วสภาพเนี้ย
เห็นป่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ก็ต้องลองดู
อ่า
กับสูตรนี้แต่ บางทีแถวบ้านจะชอบแบบได้แป๊บ
อ๋อ
แป๊บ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 แบบลั่นๆไง
โอ้โห
บางทีเราก็ต้องมาลองไส้นี้บ้างนะทุกคนก็วันนี้นี่ขอบคุณครับค่ำคืนนี้ขอบคุณช่างวิทย์แล้วก็
เออ
มือช่างเอกนี่ช่าง
มีช่างเอกอ่า
ไม่ใช่ชื่อเอกนะชื่ออะไรครับช่าง
ชื่อหนุ่ยครับ
ช่างหนุ่ย
ช่างหน่วยเออ
เป็นมือประกอบของเราสองคนในค่ำคืนนี้ส่วนพรุ่งนี้เจอกัน
อ่า
ในช่องป่าเฟรมแล้วกัน
ได้เลย
พรุ่งนี้ได้ลั่น
ลั่นแน่นอน
ลั่นแน่นอน
เย้
นี่จุดออกตัวอะไรนะหน้าร้านเลสซิ่งเคยเห็นเปล่า
เดี๋ยว เออผมถามจริงตั้งพอไฟเขียวปุ๊บพอดพอด
รถ แถวนี้รถแรงหน้าร้านเยอะ
เออเออ
เจอกันครับผมคลิปนี้ก็ฝากเรา กดไลค์กด subscribe พี่ด้วยเจอกันคลิปหน้าไปแล้วผมสวัสดีครับเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวพาไปดู KR ดีกว่า
เดี๋ยวใคร
เอ้ยใครอยากดูเดี๋ยวจัดให้นะมากรุงเทพบางทีต้องแวะไปแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านช่างแอร์ไป
เออ ได้ จัดไป